ตำน้ำจิ้ม เอ้ย น้ำจิ้มซีฟู้ด เมี่ยง น้ำจิ้มเมี่ยงนะ น้ำจิ้มซีฟู้ด สารพัดเลย เมี่ยงปลา เมี่ยงหมู เมี่ยงไก่ เมี่ยงกุ้งได้หมด จำไว้ ตำใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้ ตำแค่นี้ก็เมื่อยแล้ว ต้องมีเครื่องปั่นเนาะ นี่ก็ได้แล้วค่ะ แหลกแล้ว แหลกแล้ว ตำถั่วใส่ เอาถั่วใส่ ถั่วใส่ ถั่วใส่ ซื้อถั่วตัดแบบนี้มาค่ะ ถั่วตัด ถั่วตัด ใส่สามอันก่อน นี่เราก็จะใส่น้ำเข้าไปนะคะ เอาน้ำใส่หน่อยนะ ใส่ดูว่ามันได้แค่ไหน ผสม โอ้ กล้อง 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 กล้องขา กล้องขา เอาลงหน่อย เอาลงหน่อย <laughs> เอาลงหน่อย เอาลงหน่อย นี่ โอ้ น้ำยังน้อยอยู่ เครื่องปรุง เครื่องปรุง ตำเครื่องปรุง 3 นาทีเลยนะคะ เอา 3 นาที ปึ๊บ บีบมะนาวค่ะ มะนาว มะนาวไม่มีน้ำเหรอ ซื้อมาแล้ว โอ้ มีเม็ดด้วย 3 นาที เอาคลิปยาวคลิปสั้นบ้างนะ การทำ ใส่น้ำตาล ใส่ถั่วตัด ใส่ชูรส ใส่อะไร โอ้ อร่อยมากเลยอะ แต่เผ็ดไปหน่อย อ๋อ รสเผ็ด ทำเมี่ยงนะคะ เมี่ยง เมี่ยง รสจัดจ้าน ใช่ไหม อร่อยมาก ขอบคุณนะคะ เนี่ยรสชาติใช้ได้ค่ะ ใส่ถั่วตัด อร่อยจัดจ้าน ขอบคุณนะคะ ให้เฮงๆ ปังๆ ให้โชคดีมีชัยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ทำน้ำจิ้มเมี่ยงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ